เอาละครับก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็ ผมก็จะออกมาขับรถเล่นเหมือนเดิมนะครับผมอยู่บ้านเบื่อๆเนาะ วันนี้ก็จะไปเอ่อคาเฟ่นะครับผม ชื่อว่าร้านเอ่อ ข้าวต้นหอมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ผมยังก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันเนาะ ครั้งแรก ตอนแรกก็ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องในกลุ่มแล้วก็ไม่มีใครว่างเลย <laughs> ฉายเดียวครับวันนี้ เงาเงาคนเดียวนะครับผมวันนี้ ขอร้องอย่างเดียวอ่ะขอร้องให้ฝนอย่าตกเลยวันนี้ <laughs> ขี้เกียจกลับมาล้างรถ ครับวันนี้ผมก็จะแวะหาคุณลุงกวาดถนนนะครับพอดีเมื่อวาน ผมเข้าไปใน TikTok แล้วก็มี เอฟ ซี ที่ติดตามผมนะเขาบอกว่า คุณลุงที่กวาดถนนน่ะเสียแล้วอะไรเงี้ย ผมก็เชื่อนะครับแต่ว่าจะขอแวะเข้าไปดูหน่อย ว่าคุณลุงยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับ ก็เศร้านะครับลุงคงไปสบายแล้วแหละเนาะ สงสารลุงอ่ะ แกแบบขยันน่ะ กวาดถนนน่ะทั้งๆที่สติไม่ดีแต่ก็ทำความดีเพื่อสังคมนะครับคุณลุงกวาดถนน <laughs> ข้างหน้ารถตำรวจ ไม่กล้าแซงเลยผม บอกตรงๆผมไม่กล้าแซงครับ พี่ไปเลยครับพี่ ผมไม่กล้าแซงครับ ลมแรงนะวันเนี้ย เออเฮ้ย คุณลุงอยู่ไหนเอ่ย เอาดีๆคุณลุงไม่อยู่จริงๆด้วยอ่ะเฮ้ย โอ้ my god เฮ้ยคุณลุงไม่อยู่จริงๆไม่อยู่เลยอ่ะไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ เฮ้ย เอ้ยคุณลุง สรุปนะครับคุณลุงเสียไปแล้วจริงๆครับผม เออ สรุปคือเรื่องจริงนะครับคุณลุงอ่าที่กวาดถนนนะครับเสียไปแล้วนะครับ โอ้โห เขียวชะอุ่มเลย นี่เข้ามาโคตรลึกอ่ะโอ้โห ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละครับ มีแต่ทุ่งนา รวงข้าว อันนี้ข้าวใกล้จะได้เกี่ยวแล้วมั้งเนี่ย เราต้องไปทางไหนวะ โอ้ยทางเข้าโคตรซับซ้อนเลยครับ ขับไปจอดไปอ่ะ เปิด จี พี เอส อ่ะ คือแบบ adventure มาก เลาะทุ่งเลาะคลอง ข้ามสะพาน นั่นไงข้างหน้านั่นไง จอดไหนได้ไหมเนี่ยโอ้ยน้องหมา แม่ จอดทางหน้าเลย ถึงแล้ว อ่าถึงแล้วนะครับ ร้านต้นข้าวหอมนะครับผมก็ใช้เวลาเดินทางมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีโดยคร่าวๆนะครับผมขอตัวไปหาอะไรอะไรอะไรกินดีกว่านะครับ นะครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับกลับบ้านนั่นแหละแต่ว่าจะแวะทำบุญก่อนที่วัดหงส์ปทุมวาสเหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณแบบว่าให้อาหารปลานั่นแหละ ถึงแล้วครับ เรามาทำบุญให้อาหารปลากันดีกว่า เออวันอาทิตย์คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าอยากเห็นหน้าตาผมต้องมาเย็นๆหน่อย
อันนี้ก็ถือ ขนมปังขายยังไงครับ
สิบบาทสิบบาท
เอาร้อยหนึ่งครับ
หยิบเลยเลยค่ะ
สิบห่อใช่ไหมครับ ขนมปังสิบห่อ หนึ่งร้อยบาท ฮ่าไม่รีบครับไม่รีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบซื้อมาเยอะวันนี้ เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยกางเกงเต็มไปด้วยน้ำ ฮึบ โอเคครับ ก็ให้อาหารปลาเสร็จเรียบร้อย เดินทางกลับบ้านดีกว่านะครับผมโอ้ยน้ำมันก็จะหมด ขออนุญาตนะครับ แล้วก็กลับบ้านดีฝ่า กับหนึ่งวันชิวๆครับผม ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมก็ ขอบคุณมากๆครับ ก็ดีใจครับคลิปที่แล้วก็ยอดวิวพันกว่าวิว เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ประมาณ สองสามร้อยวิวเงี้ยวิวเริ่มหายแล้วทีนี้ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนาน หายไปเดือนนึงเต็มๆครับตั้งแต่โควิดระลอกสามมา เพิ่งมาลงคลิปล่าสุดไป เมื่อสองสามวันที่แล้ว ก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะถือว่า เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านยังไม่หายจากผมไปไหนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะผมก็ได้ไปเที่ยวคาเฟ่แล้วก็มาวัดให้อาหารปลาตามสไตล์ผมครับขับรถเล่น เที่ยวเข้าวัดเข้าวาประมาณนั้น ไม่ไม่มีทริปไปไหนช่วงนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับผม ไว้มีโอกาสเจอกันคลิปหน้าครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกันนะครับผม ไปก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผม